วันนี้การท่องเที่ยวได้กลายเป็นส่วนสำคัญของชีวิตผู้คนและเศรษฐกิจทั่วโลกแต่เราเคยตั้งคาถามกันไหมว่าการท่องเที่ยวที่ดีควรเป็นอย่างไรระบบนิเวศคือความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมทุกอย่างเชื่อมโยงกันสายใยแห่งชีวิตเมื่อส่วนหนึ่งได้รับผลกระทบ ย่อมส่งผลต่อส่วนอื่นๆด้วยการท่องเที่ยวที่ขาดการจาัดก,การที่ดีอาจจะสร้างผลกระทบต่อระบบนิเวศอย่างรุนแรงและในที่สุดก็จะย้อนกลับมาทำลายการท่องเที่ยวแต่เราสามารถสร้างสมดุลระหว่างการท่องเที่ยวและระบบนิเวศได้ผ่านแนวคิดทเที่ยวเนียมันสนที่สำคัญที่สุดเนี่ยเรามีต้นทุนที่สาคัญคือนิเวศ คือทรัพยากรในพื้นที่นะเรามีทรัพยากรมีต้นน้ำมีแม่น้ำมีทะเลอันนี้มันเป็นเดิมๆอยู่แล้วแต่ว่าเราจะนำระบบนิเวศเหล่านี้เนี่ยมาสร้างุณค่าและมูลค่าย,ยัางไงให้เกิดให้คนมาท่องเที่ยวแล้วก็ใช้ในการเสพสุขในเรื่องอย่างนี้ทั้นนั้นสำคัญที่สุดนี่เราต้องเข้าใจแล้วก็อย่างที้ยงๆนำจุดแข็งของนิเวศเรามานำเสนอแล้วก็นำแปลงไปสู่ความสุขที่คนมาเที่ยว นี่แน่นอนแหละว่าเราจะทํำยังไงการที่เราอยู่แล้วก็มันเราต้องฟื้นฟูยังไงนิเวศที่สมบูรณ์ยังไงแล้วก็การท่อง,ทงเที่ยวที่ไม่ให้เกิดทําลายล้างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยคือสิ่งที่หัวใจด่งนั้นเวลาเราทําให้เกิดท่องเที่ยวในชุมชนนั้นเราต้องทําให้นักท่องเที่ยวเองต้องเข้าใจเรื่องนี้ต้องเน้นในการฟื้นฟูที่เกี่ยวข้องกับนิเวศที่สมบูรณ์นะในเวศที่เอื้อ่อกับพื้นที่ เราเราไม่ปรุงแต่งอะไรมากอะ้วก็เราพยายามใช้ธรรมชาติแล้วก็ไม่ไปอ่าปลุกลบกวนให้จับต้เรื่องตั้งเสียหายถ้านโยบายหลักๆ่ต้องสร้างกำลังสนวมของประชนเอประชลเอต้องต้องเข้าใจในเรื่องนี้แล้วก็ให้รัฐบาลเองสนับสนอย่างนี้ให้เกิดการท่องเทียเท่ยวในเชิงลักษณะพื้นที่มากขึ้นเนี่ยเราจะพยายามที่จะต้องให้ให้ชุมชนและแหลมมีส่วนร่วมยังไงอย่างเงี้ยก็ทราบบอกว่าอ่าทรัพยรธรรมชาติมันมี สวยงามเราสังเกตุไหมเราจะไปเที่ยวยังไงแล้วก็จะใช้ไปเสพความสุขกับท้องถิ่กับธรรมชาติอย่างไรนี่ถิ่นที่เราต้องคำนึงและก็อยากให้พวกเราช่วยกันรักษาธรรมชาติเราจะเห็นได้ว่าสุขภาวะการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนนั้นต้องคำนึงถึงการรักษาสมดุลของระบบนิเวศการสร้างจิตสำนึก และความรู้ความเข้าใจให้กับนักท่องเที่ยวการมีส่วนร่วมของชุมชนให้ชุมชนมีบทบาทในการจัดก,การการท่องเที่ยวรักษาวิถีชีวิตและวัฒนธรรมท้องถิ่นการท่องเที่ยวที่ใส่ใจในระบบนิเวศค,คือการท่องเที่ยวที่สร้างความสุขที่ยั่งยืนไม่เพียงแค่วันนี้สำหรับคนรุ่นต่อไปด้วย ยาอาลีเครือข่ายสื่อสุขภาวะเขต12รายงาน